อ้าวสวัสดีครับคุณแม่ครับ
อ่าสวัสดีเออสวัสดี
อันไหนก่อนครับอันว่าอันอันอันว่าหันได้ยิน
ก็จังสิสำบายดีนำกัน โอ้อันปู่สังไคสาญาสังไคสี
ครับ
อันเพิ่นมาแต่ชลบุรีเพิ่นเพิ่นมาทำบุญนำหลวงพ่อนี่นะหลวงพ่อบุญสูงน่ะ
ครับ
บัดนี้บัดสิกลับเมื่อบ้านเพิ่นนี่แต่เสียงอีหลามันนี่ซั่นเพิ่นก็เลยมายืนเบิ่งเห็นเห็นเขาเจ้าจุดธูปอันจีนแหมอยู่อยู่อยู่กระถาง
ครับ
อันเพิ่นเลยซื้อเพิ่นเลยได้ตั้งว่าสี่แสนกว่า
ป๊าดเห็นตัวเลขอัน
เห็นตัวเลขอยู่กระถางธูป
อยู่กระถางธูปน่ะ
จ้ะ
ได้ตั้งสี่แสนกว่าป๊าดเนาะ
จ้ะ สร้างคู่นี่ก็รางวัลที่หนึ่งที่
โอ้สร้างคู่อันอยู่หน้าองค์หลวงปู่เรานี่บ่ครับ
คน ครับ อันคนอำเภอเพียนซั่นเพิ่นเอามาถวาย
โอ้
รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
อันมันมันมาคือสร้างมูลรางวัลที่หนึ่งแต่ผู้หนึ่งวันที่สองก็เอามาคือกัน
ครับ
ผู้รางวัลที่สองอยู่อำเภอบันดุง
โอ้ครับ
แม่ถูกพ่อได้ไปได้มา <laughs> บ่ได้หลาย
โอ้คุณงวดนี้เป็นจั่งใดงวดนี้
<laughs> เหมือนนี่ก็ทั้ง
บ่ทันได้ฝันบ่
บ้านนึงก็ยังซื่อๆอยู่
โอ้ยลูกหลานมาแต่ทางไกลก็สิบ่ได้ฝากต้อนลูกหลานแหน่บ่คุณแม่
มันเดี๋ยววันที่เท่าใด เอามาจากบ้านไหนคะ
มาแต่พู้นน่ะโพนพิสัยพู้นน่ะ
โอ้ไข่บ่ไก่ดอก
เออมันก็ไกลอยู่เดะนี่มันค่ำมืดแล้วนี่ก็สิบ่
จำนี่นึง เอาคันมันมามื้ออื่นก็สิบอกไปว่าต้องปูสมอีกแล้วแม่เพิ่นสิอันนั้นเพิ่นสิเพิ่นสิเฮ็ดยกโบสถ์น้อย
อ๋อหลวงปู่สมเพิ่นสิยกโบสถ์วัดป่า
เพิ่นสิมี จ้า จ้าเพิ่นสิมีพิธีเทอันตั้งพระประธานใส่พร้อม้
โอ ครับ
มื้ออื่น
มื้ออื่นเนาะ
อันนี้วันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบสี่นี่มีหมอลำคำผุน
อยู่ไสครับโอ้วันที่ยี่สิบสี่สิฮอดเรานี่บ่ครับ
อยู่วัดพระแท่น จ้าจ้าเขาจะสิไปเล่นที่สนามหลวง อันมันก็จะมีพิธีสงฆ์สงฆ์พระ
วันวัดพระแท่นเนาะ
วัดพระแท่นบ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์
บ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์
จังหวัดอุดรธานี
จังหวัดอุดรธานีวันที่ยี่สิบสี่
วันที่ยี่สิบสี่มีนาคมค่ะ
ที่สิฮอดนี้ มีมหรสพก็คือหมอลำคำผุน
หมอลำ คำผุน
ร่วมมิตรป๊าดหมอลำใหญ่ตัวนี้
ค่ะ ค่ะจ้า
เพิ่นได้โชคหลายบ่คุณแม่คือได้จ้างหมอลำคำผุนมา
คนบ้านใหญ่
โอ้บ้านใหญ่เนาะ
ปีใดเพิ่นก็สิเอาแต่คณะใหญ่ดังๆมา
ครับโอ้ยผมก็อยากมาเที่ยวอยู่
ตอน ตอนแอนอรดีก็เป็นหยังบักซิริบอยบอยซิริไซก็ดังเพิ่นก็เอามา
ครับ โอ้เพิ่นก็เอามาเนาะ
จ้ะนี่เพิ่นก็
งวดงวดนี้ให้เข้าคักๆแหน่เนาะคุณแม่เนาะได้โชคแหน่เนาะ
อธิษฐานอธิษฐาน
ครับ
นี่อธิษฐานปู่แล้วเพิ่นให้โชค
โอ้เนาะครับ
เพิ่นมีหลังคาโบสถ์ให้บูชาจ้ะ
นี่นะครับเพิ่นกำลังเฮ็ดไอ้
แค่ละร้อยบาทเขียนชื่อนามสกุลใส่ในหั่นล่ะ
หลังคาโบสถ์นะครับ
จ้ะ
สร้างโบสถ์ใหม่วัดพระแท่น
สร้างโบสถ์ใหม่แต่วันที่เก่า
ครับเป็น
แต่ว่าที่เดิมที่เดิม
ครับ โอ้บ่มีโตมักบ่คุณแม่เว้าให้ฟังแหน่ลูกหลานมาแต่ไกลสิเอาไปจับกับคู่ใส่เอาดอก
จัก <laughs> มีแต่คิดว่า
<chuckles> เออ
ตั้งแต่หนึ่งฮอดเก้าฮอดศูนย์พุ่นล่ะ
เออคิดว่าเนาะ
เอ่อคิดว่าเลขเรียงตัว
เลขสิมาคิดว่าสิมาตัวใดคิดว่า
เพราะเขาเจ้าทำบุญใหญ่คือว่าสิมาสูง
มาสูง
มาเลขสูงอยู่แต่ว่าเพิ่นทำบุญใหญ่เนาะ
โอ้เลขสูง
เพิ่นก็เบิ่งในวิธีของหมดอันอันรับพัดยศเพิ่นอีก
อ๋อ
แล้วก็อันบุญ
คันสูงก็ตัวใดล่ะคุณแม่เก้าบ่รึตัวใด
สง ก็รักเก้าพุ่นแหล้วสูงสุด้เนาะ
โอ เก้าเนาะคิดว่าน่าจะมาเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนี่ล่ะเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ จักแล้วคันน้อยก็บ่รู้คือกัน
อืมนะครับเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อคุณแม่เพิ่นหลุดปากออกมาแล้วล่ะว่างั้น
เพิ่นอัน
ศูนย์เก้าหนึ่งเพิ่นว่า
เพิ่นสิมีวิธีอันอันรับพัดยศก็เลยตับนั่นน่ะ
นะครับ โอ้พิธีรับพระยศ อั่น ครูบาอาจารย์เพิ่น
เพิ่นเฮ็ดอันนั้นพอเฮ็ดแล้วมื้อนี้
ครับ โอ้ พี่น้องคุณแม่เพิ่นหลุดปากมาศูนย์เก้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อ
ลองเบิ่งเผื่อปู่มา
คือว่าแท้
บอกนะครับเนาะอยู่ซื่อกับว่าศูนย์เก้าหนึ่งเพิ่นว่า
เออ
นี่นะครับเพื่อปู่มาให้เพิ่นบอกปฏิได้โชคโอ้ยได้มาเฮ็ดบุญนำกัน
ว่าสิเป็นหลักใหญ่แหล้วเพราะว่ามันมีงานใหญ่เนาะ
พี่นะ องค์ปู่ใหญ่องค์หลวงปู่พิบูลพี่พี่น้อง งามคักงามแนวทางนี่ก็
ปีพ.ศ.
กำลัง
เท่าใดบุเขาเจ้าถูกรางวัลที่หนึ่งอะนะ
โอ้เพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งพร้อมนะครับพุ่นน่ะ
อ่าค่ะเพิ่นเอานี่มาถวายสร้างเพิ่นใหญ่เลย
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งอันนี้สร้างใหญ่ผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อนี่พี่น้อง ผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งเพิ่นเอามาถวายโอ้ยเนาะนี่ล่ะมีโชคมีลาภเนาะ
ของเห็นเพิ่นตามเพิ่นเว้า
งานบุญวันที่
ที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เด้อ
มีนาคม
ยี่สิบสี่มีนานะครับมีมหรสพคำผุนร่วมมิตรนะครับ
นี่นี่หมอลำใหญ่
บ้านแดงนะครับ วัดพิวัดอั่นหลวงปู่พิบูลวัดพระแท่นนะครับ
วัดวัดพระแท่นวัดพระแท่นอำหลวงปู่พิบูล
หลวงปู่พิบูลวัดพระแท่นนะครับ บ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์นะครับตำบลบ้านแดงนะครับอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีวันที่ยี่สิบสี่
โอ้ยอากาศ
พี่น้องมาเอาบุญน้ำกันโอ้ยเมื่อนี้ก็ได้โชคได้ลาภศูนย์เก้าหนึ่งพี่น้องศูนย์เก้าหนึ่งขอให้แตกคักๆเด้อปูเด้อ
ค่ะ โอ้ยถือแล้วกันว่าผู้กาก็บอกแต่ว่ามันงานใหญ่
ให้เข้าคักๆปุ่นน่ะเว้าไปปุ่นน่ะล้อมวือวือมาปาดเว้าฮอดเลขศูนย์เก้าหนึ่งปีล้อมวือวือมาป่านหลวงปู่เพิ่นสิมาให้โชคพี่น้อง
พอมันคำหมาหัวก็เจ็บว่าเนี่ยถวายผู้ไปถวายที่ศาลเราได้เจ้า
ครับ
ให้เจ้ามาให้
โอ้ยพี่พี่น้องสาธุสาธ
เมื่อนก็มีบุญนั่นผู้สุมมันสิยกโบสถ์บอกเพิ่นเนี่ย
พี่ พี่นะ
ผู้สมวัดวัดหนองโคกคำคนมันก็คนมันแดงนี่ล่ะผู้สมกับศิษย์ผู้โชตินี่ล่ะ
โอ้ยนี่ อืม ครับ
สายเดียว